สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยออมสินนะครับงวดประจำวันที่2นะครับเดือน5นะครับ2566เนาะก็มีพี่ๆหลายท่านเนาะขอมานะครับก็ น้องแอดก็จัดให้นะครับผมก็แนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม ก็ <coughs> ในงวดนี้นะครับที่ผม คิดคำนวณได้นะครับ ก็จะมีในที่เลข 8 เลข 3 นะครับ เลข 6 เลข 7 แล้วก็ เลข 0 นะครับผม ส่วนในตัวเด่นนะครับในงวดนี้ ตัวเด่นในตารางงวดนี้นะครับ ผมได้ 8 กับ 7 นะครับก็คือเลขพี่น้องนะครับผม ตัววิ่งตัวรูดนะครับตัววิ่ง ผมให้วิ่งไปที่เลข 7 นะครับ ตัวรูดให้ไปที่เลข 8 นะครับผม ก็ประกบคู่ก็จะมี 70 73 76 80 83 แล้วก็ 86 นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ 86 80 แล้วก็ 73 นะครับผม 3 ตัวนะครับผมให้ไปที่ หลักร้อยเป็นเลข 6 นะครับก็จะเป็น 6 7 3 6 8 0 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยออมสินเนาะงวดประจำวันที่2นะครับเดือน 5 2566 นะครับผมก็ขอให้พี่ๆนะครับ เฮงๆปังๆทุกท่านก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางนะครับผมก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะก็วันนี้มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยด้วยนะครับเลขธูปนะครับผมก็ลงให้ไปแล้วนะครับรวมไปถึง เลขเด่นตารางเนาะก็ลงให้ไปแล้วเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ